ลมยามมื้อเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ ยามมื้อเช้าอยู่หม่องเก่า <laughs> พาไปหาคุณยาย เอิ้นคุณยายกินข้าว มื้อนี้บ่ทันได้ลงสวน คุณยายมานอนนำมื้อคืนนี่ ว่าสิไปเฮ็ดธุระ ก็เลยสิกินข้าวแต่เช้า แล้วก็สิไปซะก่อน จั่งสิมาลงสวนใหม่ ไปเอิ้นคุณยายก่อน คุณยายมานั่งอยู่แต่เช้าๆ พู้น เนี่ยค่ะ มาแต่เดิก เอิ้นลาวไปกินข้าวละ หม่องเก่ามื้อวานนี่ ลาวเฮ็ดบ่ทันแล้ว มันค่ำก่อน แล้วล่ะบ่คุณยาย
แล้วแล้ว กำลังสิไปนี่ล่ะ
เอิ้นคุณยายกินข้าว เมื่อวานลาวเฮ็ดอยู่หม่องนี่ล่ะค่ะ ลาวเฮ็ดบ่แล้ว มาเฮ็ดก่อนกินข้าวว่าซั่น ยามมื้อเช้าลมลมค่ะ ลมมานี่สองสามมื้อแล้วมันเย็น เฮ็ดเวียกยามมื้อเช้ามันบ่ค่อยเมื่อย แต่ก่อนหม่องนี้แห้งๆ บัดนี้ปลูก เพราะมัน แต่ว่าบักม่วงมันขึ้นหลาย ม่วงแถวนี้คุณยายปลูกเบิดทุกต้นเลยค่ะเนี่ย ฝีมือคุณยายเบิด ฝั่งทางนั้นก็กอไผ่ เฮาปลูกหลังห้องน้ำ อันนี้ต้นบักม่วง น้ำดอกไม้สีทอง ลูกสาวมักกินต้นนี้มันแซ่บ <coughs> นี่ค่ะ ไม้ไผ่เอาไว้ถ้าใช้ ไว้ถ้าใช้งาน ปลูกติดห้องน้ำ เป็นกำแพงเลยค่ะ บังห้องน้ำเฮานำ บังห้องน้ำจาก ฝั่งนั้นเป็นบ้านคนอื่นเนาะ เนี่ยเฮาก็ปลูกไผ่ ก็เป็นปลูกไว้เป็นบังอายเนาะ เพราะว่ามันหลังห้องน้ำ คุณยายเฮ็ดอยู่จั่งซี้แหล้ว คันมาอยู่นำ เฮ็ดหลายก็บ่สบายเด้ค่ะนะ แต่ว่าลาวก็มักเฮ็ด คุณยายคนขยัน ต้นนี้ต้นกระโดนค่ะ อยู่ในสวนนี่มีต้นกระโดนหลายต้นอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าก็ต้นมันก็บ่ได้เกิดเองนะคะ อันนี้ก็คุณยายปลูกคือกัน ปลูกแต่มันน้อยๆ ค่ะ อยู่ในสวนนี่หลายหลายต้น อยู่ตรงนั้นทั้งต้นใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีปลูก มีต้นผักติ้ว ผักติ้วอยู่ทางหน้าบ้านนั่นก็ต้นใหญ่ละ พอต้นใหญ่ละ คุณยายก็ให้คุณตาตัด ตัดแล้วก็เอา มันก็สิแตกกิ่งเนาะค่ะ ไอ้ผักติ้ว ผักติ้ว ผักกระโดน ตัดแล้วมันก็แตกใบอ่อน พอได้กิน พุ้นน่ะลม โอ้ย ลม ลมดีคัก ต้นหมากลิ้นไม้นี่หลายหลายในสวน แต่ก่อนนี่บ่มี แต่ว่าเดี๋ยวนี้กินหลายก็ มันมีหลายมันก็บ่อยากเนาะคุณยายเนาะ แต่ก่อนไปซื้อเขาฝักละ 20 พุ้น ฝักละ 20 ก็กินเด้ ต้นบักม่วงนี่ก็ปลูกง่ายอีหลี ได้กินหมดล่ะ ดกอีกต่างหาก ต้นนี้ต้นไอ้หมาก หมากอิหยัง หมากเฟือง หมากเฟืองนี่ หมากเฟืองนี่ ต้นนี้จะบ่ค่อยเปรี้ยวแฮงค่ะ ก็บ่แม่นหวานนะคะ แต่ว่ามันบ่เปรี้ยวแฮง บักเฟืองนี่แซ่บ ต้นนี้ก็แซ่บคือกัน เพราะว่ามันมีอยู่ต้นข้างบ้านน่ะ เอาเพาะมาจากเม็ดต้นข้างบ้าน ฮ่มดี ก็คือต้นบักเฟือง ถ้าเฮาปลูกอาศัยฮ่มนี่ดี บ่ค่อยมีเพลี้ยนำ แล้วใบบ่ค่อยร่วงนำค่ะ บ่ค่อยร่วง เพราะว่ายามแล้งก็ได้ฮ่มดีขนาดเนี่ย ถ้าสิปลูกเอาฮ่มแล้วก็นั่นก็คือต้นหมากเฟืองนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเวลาหมากมันดกเนาะ มันก็สิร่วง ร่วง แต่ว่าคุณตาสิเก็บไปให้งัว งัวอยู่บ้านกินบักเฟือง เพราะมันบักเฟืองมันบ่ได้ส้มแฮงแหมค่ะ คุณยายก็สิมาเฮ็ดยามมื้อเช้า คันคุณยายอยู่นำ จักหน่อยเราก็มา อันนี้ต้นผักอีหล่ำ ต้นนี้ผักอีหล่ำค่ะ เนี่ย ผักอีหล่ำ มีทางนั้นอีกสามต้น มันสูง เดี๋ยวคุณยายลาวก็สิตัดอยู่นี่ แต่ว่าให้มันเลยแล้งไปก่อน คันมันสูงมันจะกินยากเนาะ ผักอีลุ่ม ผักอีหล่ำนะคะ ต้นผักอีหล่ำ ลาวก็มาปลูกให้เวลาคุณยายลาวมาอยู่ ต้นที่เว้าเมื่อวานนี่ พอถ่ายคลิปอยู่ก็มีคนโทรเข้ามาเลยตัด ต้นบักส้มเสี้ยว เอาใส่กับต้มปลา คุณยายมาปลูกไว้ ลมเย็นเย็นดีขนาดเลยค่ะ แนมลงไปฝั่งนั้นก็คือทุ่งนา ทุ่งนานี่ฮอดห้วยพุ้น เดี๋ยวไม้ป่าขึ้นมันก็จะเป็นฮ่มเป็นเงาเนาะ นี่ค่ะ ฝั่งนั้น อากาศยามมื้อเช้าเย็นเย็นค่ะ เนี่ย เอิ้นคุณยายกินข้าวสองรอบล่ะ เนี่ยล่ะ คุณยายลาวสิเป็นแบบว่าเฮ็ดละเพลินๆ เอิ้นกินข้าวแล้วก็มิดจี่หลี ลาวสิม่วนเฮ็ดเวียกยามมื้อเช้า เนี่ยค่ะ โอ้ย บรรยากาศเนาะ บรรยากาศดีขนาดค่ะ มันสิลมยามมื้อเช้าเนี่ยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันยามมื้อเช้ามันสิลม แต่ว่าสายก็บ่ค่อยร้อนเท่าใดนะคะ แต่ว่าตื่นยามมื้อเช้าเนี่ย โอ้ย ได้เวียกพร้อม อากาศดี มานอนอยู่กระท่อมน้อยปลายนา นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ก็ดี มันร่มรื่นไหมค่ะ ถึงว่าหน้าแล้ง อยู่สวนคุณยายนี่ก็สิบ่ค่อยแล้ง บ่ค่อยแบบ มันก็เขียวตลอดเนาะ แนวเราปลูกต้นไม้ใหญ่นำ ส่วนต้นผัก ปลูกผักปลูกหยังก็เหลือที่ไว้บ่ให้มันห่มแฮงเนาะ เพราะว่าถ้ามันห่มแฮงมันปลูกหยังมันก็บ่ค่อยนั่น ปลูกผักกินนี่ห่มแฮงมันก็เพลี้ยกินแล้วก็บ่งามนำ บักพริกบักหยังคือกันค่ะ ก็เหลือพื้นที่ไว้หน่อยหนึ่ง เอาไว้ถ้าปลูกผักปลูกหญ้ากิน ปะคุณยายปะ ปะ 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 นัดเขาไว้มันสิสายเกิน 8 โมง เดี๋ยวเขานั่น บักเฟือง นั่นต้นกระโดนอีกต้นหนึ่งค่ะ น่ะต้นกระโดน ต้นกระโดนอีกต้นหนึ่ง บ่ค่อยนั่นแฮงเด้ บ่ค่อยขมเด้ ฝาดๆ แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าเวลามีก็บ่ค่อยอยากเนาะ คนเฮาก็ได้ เนี่ยค่ะ ต้นกระโดน ต้นกระโดน ต้นหมากยม หมากยมนี่ก็หลายคัก เพราะว่ามันส่วนมากมันก็นั่นเนาะ เม็ดมันตกลง มันเกิดคุณยายก็เพาะไว้ เอาใส่ถุงไว้ ยามคุณยายบ่อยู่แม่น้อยก็ปลูกไปเรื่อยคือกัน ก็ปลูก มักต้นไม้กัน คือจั่งน้องชายผู้เพิ่นนั่นสนับสนุนนี่ เพิ่นก็มักปลูกต้นไม้คือกันค่ะ แต่ว่าเวลาเพิ่นบ่ค่อยมีเนาะ แนวเพิ่นทำงาน ก็เป็นกองหนุน ก็ปลูกไว้ ยามนั้นลาวก็ เพราะว่าแม่น้อยกับคุณยายนี่เป็นแผนกปลูก แผนกดูแล แต่ว่าตัด <coughs> บางต้นมันก็ ถ้ามันอันนั้น มันก็ต้องตัดแต่งกิ่งเนาะ ก็สิ น้องชายพู้นแหล้วมาดูแลซอย มาตัดมาแต่งกิ่ง เพราะว่าลางเทื่อมันก็หลายเกินไปเนาะ เพราะว่าอันแผนกปลูกนี่ก็ปลูกอย่างเดียว แผนกปลูก แผนกรดน้ำนี่ก็ปลูกไปนี่ ลางเทื่อต้นไม้มันก็แน่นโพดเนาะค่ะ ตอนปลูกมันต้นน้อยมันก็คือจั่งบ่หลาย ปลูกอย่างเดียว แผนกปลูก ปลูกไปปลูกมาก็แน่นค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ ที่คุณยายว่าต้นหมาก อันนั้นต้นมะกอกนะคะ สูงๆนะ ต้นมะกอก อยู่ข้างต้นมะม่วง อันนี้ต้นมะข่อ มะข่อ หมากที่เปรี้ยวๆนะคะ ที่เอาคลุกกับน้ำปลากินน่ะ มีสองต้น อันนี้ต้นหมากกระท้อน กระท้อนปลูกละสี่ต้น กระท้อนลูกใหญ่ๆเด้อค่ะ เอามาแต่บ้านคุณยาย หมากม่วงของแมงป่องต้นนี้ ลาวสิมักกินต้นนี้ค่ะ แต่ว่าสิติดลูกหลายอยู่ดู ทรงๆ เบิ่ง เฮ้ย อากาศเย็นโซยๆ ยามมื้อเช้า กองดินกองนี่ก็ ให้เขาเอามาไว้ตรงนี้ก็เพื่อสิเอาเพาะนั่นเพาะนี่นะคะ สิสะลงก็ พอฮอดยามสิเพาะ มันหาดินเอามาผสมกับแกลบกับหยังบ่ค่อยได้ ก็เลยให้เขาเจ้าเอามากองไว้เนี่ย เอาไว้ถ้าเอาใส่ถุงเพาะต้นไม้ หรือเอาใส่กระถาง เทื่ออยากปลูกนั่นปลูกนี่นะคะ พอฮอดยามเดือน 6 มา ดินมันก็บ่ค่อยมี แต่ว่าตัวนี้มันต้องเอามาผสม ผสมกับแกลบ ผสมกับ ฝุ่นกับหยังอีก เพราะว่ามันสิแน่น ดินมันบ่ค่อย ดินมันเป็นคล้ายๆ ดินแข็งๆ แน่นะคะ แต่ว่าต้องเอามาปรุงดินใหม่ แต่ว่าก็เลยให้เพิ่นเอามาขุดเอามากองไว้เนี่ย บักบวบที่ปลูกกับลูกสาวอะค่ะ ก็เริ่มขึ้นเครือแล้วค่ะ นี่ยะนางแดง ยะนางแดง มีดอก มีฝักพร้อมนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยสิ ถ้ามันฝักมันแก่ สิลองเพาะเบิ่งอยู่ค่ะ ว่ามันสิเพาะยากบ่ แต่ว่าเห็นมันดอกแล้ว มันออกฝักหลายฝักแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันเพาะได้เนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันเพาะ วิธีเพาะมันแล้ว มันงอกง่ายบ่นะคะ นี่น้องชายก็เป็นผู้ซื้อมา ซื้อมายานางแดงเนาะ มันเป็นยานำพร้อม ก็ปลูกไว้ แต่ว่ายานางอันแกงหน่อไม้อยู่ตรงนั้น คุณยายก็มาปลูกให้ <coughs> เวลาเฮาสิแกงหน่อไม้เนาะ ส่วนมากก็ยามเดือน 6 อันนี้กาละเวกค่ะ ซุ้มกาละเวก มีซุ้มกาละเวกนี่ก็ดี เพราะว่า แต่ว่า <coughs> เฮ็ดซุ้มมันง่ายๆก่อน มัน ถ้าปกติแล้วเขาก็เฮ็ดซุ้มเหล็กซุ้มหยังล่ะค่ะ อันนี้ก็คุณตาคุณยายมาเฮ็ดซุ้ม เขาเอิ้นซุ้มบังแดดเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่หลังร้านตัดผ้า เพราะว่ายามนั้นแดดมันส่อง แล้วก็เฮ็ดให้เฮานั่งทำงาน มันร้อนนะคะ เนี่ย ซุ้มกาละเวกค่ะ ผู้ใดแบบบ้านที่ว่ามันร้อนนะคะ ซุ้มกาละเวกนี่ซ่อยได้ เพราะว่าข้างล่างเพิ่นก็จะเป็นฮ่มนะคะ ยามมื้อแลงนี่กรองแดดได้ดีเลยค่ะ ซุ้มกาละเวกนี่ เป็นไม้ที่ใหญ่ไวนำ ใหญ่ไวพร้อม เนี่ยค่ะ คือถ้าว่ามันหนาแฮง เฮาก็แต่งกิ่งได้ อันนี้ยานางนะคะ นี่ยานาง ก็เฮ็ดไว้สองสามหม่องนะคะ ยานาง เฮ็ดอันนี้ให้มัน <coughs> ซักค่ะ นี่ที่แม่น้อยเว้าให้ฟังว่า แม่น้อยปลูกไอ้ต้นลำดวนนะคะ ลำดวน ปลูกอยู่หลังร้านตัดผ้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใหญ่นี่ก็ โอ้ย สิหอมขนาดเด้ค่ะเนี่ย แล้วเพิ่นสิใหญ่ช้าแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็บ่ได้ถือว่า ก็บ่ใหญ่ช้าแฮงหรอก เพราะว่าแต่ก่อนนี่ปลูกไว้แล้วก็บ่ค่อยได้เบิ่งเพิ่นนะคะ จริงๆ แล้วปลูกไว้สี่ต้น ปลูกไว้สี่ต้น ต้นน้อยๆ ปลูก เอามาปลูกสี่ต้น แล้วบัดนี้ยามแล้งปีแรกอะค่ะ บ่ได้หดน้ำ เพิ่นก็เลยจากลาไป ก็เหลือสองต้นนี่ ก็สิเทวดาก็สิมาซอยเลี้ยงนำล่ะค่ะ จั่งว่าเพิ่นรอดมาได้ แต่พอปีที่แล้วอะค่ะ พอปีนี้แม่น้อยได้อยู่บ้าน ได้ดูแลเพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แตกกิ่งแตกหยังค่ะ แบบอ่อนเนี่ยค่ะ อันนี้ขนาดยามแล้งเนาะ ก็เชื่อว่าเพิ่นก็สิเป็นไม้ใหญ่ให้ชื่นชมอยู่ค่ะเนี่ย มันมีสองต้น ปลูกไว้สองต้น ใส่ล่ะคุณยาย เอางั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งสวนอีกสวนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนำ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ